อุ้ยพ่อพี่น้อง ป๊าด เห็นไหมครับ เบิ่งครับ เต็มเลย นี่เลยครับ ผลงาน สี่หลัง นี่เลย โอ้เต็มเลยครับทั้งปลาใหญ่ปลาน้อย สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับพบกับช่องน้องอิ๋วครับผมมื้อนี้พี่ฟิล์มสิพามาใส่ไส้กุ้งครับผม นี่เลย หัวอาหารครับคือเก่าครับผม ห้ำขัวใส่ปลาแดก หัวอาหารปลาดุกนะครับ นี่ ใส่นี่เลย แต่ว่ามื้อนี้พี่ฟิล์มมีสี่หลังนะครับ ถือมาได้สองหลัง เพราะว่าถือมาหลายถือบ่ได้ครับผม นี่เลยสีใส่แถวๆข้างหน้านี่เลยครับสีใส่ห่างๆกันครับผม มาหลังแรกพี่ฟิล์มสิพามาใส่ มองนี้เลยครับหัวมุมนี่ มื้อนั้นพี่ฟิล์มมายืนเบิ่งสักพักหนึงแล้วเพราะว่าเห็นกุ้งฝอยนี่แหละครับหลายครับ มื้อนี้ก็ลองเอาเฮียมาใส่เบิ่ง มาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดนะครับ พี่ฟิล์มสิใส่ไว้ ข้ามคืนนะครับจังมายามยามมื้อเช้าครับผม มา ใส่ไว้ให้จมเลยครับจังมายามมื้ออื่นเช้าครับผม หลังที่สองพี่ฟิล์มใส่เสร็จเรียบร้อยครับผม วันนี้ก็เหลืออีกสองหลังนะครับ พี่ฟิล์มสิไปใส่หม่อง หัวมุมหั่นแล้วก็ ฟังพุ่นครับผม ใส่ใกล้ๆกันครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับผมฝนมาแล้วพี่ฟิล์มกับสีบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับตอนใส่กับสี ถ่ายให้อีกเทื่อนึงตอนยังมายามอีกเลยนะครับผม ฝนมาแล้วครับตอนนี้ มาครับพ่อพี่น้อง มื้อเช้านี้พี่ฟิล์มมัน มายามแล้วนะครับ สรุปว่า บ่มีจักโตเลยนะครับสระนี่แล้วบัดนี้ก็พี่ฟิล์มก็ ย้ายจากสระใหญ่มาใส่สระนี่ครับผมแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ มายามกันเลยครับผม แต่ว่าตอนนี้ นี่หลังแรกครับ เสือกตีงครับผมไปไหมไปยกน้ำกันครับ นี่เสือกขยับอยู่ครับผม เสือกติงเสือกติงนี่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 เห็นไหมครับ อุ้ยอุ้ย ตื่นเต้นมันยังเนาะยังเนาะมาลุ้นน้ำกันครับผม อุ้ยพ่อพี่น้อง ป๊าด เห็นไหมครับปื๊ดพ่อพี่น้อง มาพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ไปยามหลังแรกแล้วครับ อีกสามหลังอยู่ใกล้ๆกันแถวนี้ครับผม นี่ หลังแรกอยู่ตรงนี้ เอ้ย หลังที่สองอยู่หม่องนี้ครับผม นี่ ตีงคือจังฝั่งนั่นบ่ อันนี้เบิ่งคือสิเป็นเงียบๆครับผม พี่ หลังหนึ่งอยู่พี้ครับ แต่ว่าเชือกนี่คือตึงล่ะ นี่มันสิจังได๋เนาะ บ่ขยับเด้อครับผม อ๋อ บ่ตีงครับ มาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง นี่เดี๋ยวพี่ฟิล์มปลดก่อนเด้อครับ โอเคครับ ปลดได้แล้ว มาเบิ่งนำกันครับผม สิเป็นจังได๋ อ๋อ บ่ค่อยหลายปานใดครับ บ่ค่อยหลายปานใดครับผม นี่เลย ไป มานี่ เหลืออีกสองหลังครับ สองหลังอยู่หม่องหั้นแล้วกับมุมพุ้นพ่อพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ ยามหลังสองกันเลยครับ เป็นได้หลังนี้คือเงียบแท้ มาลุ้นนำกันครับ จึ๊บ เป็นได้ เงียบครับผม ได้ทีละหน่อย <laughs> สิวางไว้หม่องนี้ครับ อึ๊บ ไปบัดนี้ เหลืออีกหลังเดียวครับผม มีทั้งเบิดสี่หลังครับ เงียบแท้ ให้พี่ฟิล์มปลดก่อนนะครับ ครับ มาลุ้นด้วยกัน ได้หลังนี้ <laughs> หลังนี้ปลาน้อย โอ้ มีทั้งกุ้งทั้งปลาซิว นี่ บ่ค่อยหลายปานใดครับผม ไป สามหลัง อีกหลังหนึ่งพี่ฟิล์มอยู่หน้ารถเด้อครับเด้อ นี่เลย ไป มานี่ไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่เลยหลังแรก เต็มเลย บาทเดียวเท่านั้น หลังเดียวเท่านั้นครับ นี่เลยครับ ผลงาน สี่หลัง นี่เลย โอ้ เต็มเลยครับ ทั้งปลาใหญ่ ปลาน้อย ทั้งกุ้ง ทั้งปลาซิว ปลาขาว ปลานิล เต็มเลย นี่จะได้ไปหมกแซ่บๆ ครับผม หมกเลยนี่ พอดีหมกแซ่บๆ เลยครับ นี่เลย ทั้งกุ้ง ทั้งปลา ครับ บัดนี้ก็สิแยกออกครับผม แยกกุ้งออก กุ้งแล้วก็ปลาใหญ่ครับ ใส่หม่อง หลังแรกที่ไปใส่หม่องป่าบัวนี่ โอ้ แสดงว่าปลาเพิ่นมักอยู่นำป่าหญ้าครับผม มันลี้ มันหาหม่องลี้ เดี๋ยวเทื่อหน้าถ้าพี่ฟิล์มได้ไปใส่อีก ไปใส่หม่องป่าหญ้าป่าบัวครับผม เพราะว่าปลาเยอะมาก เมื่อกี้ นี่เลย ทั้งปลานิลปลาซิว ตัวน้อยๆ ยังอ้วน เดี๋ยวก็สิแยกกุ้งออกครับผม
มาจ้ะพ่อพี่น้อง บัดนี้น้องอิ๋วพาพ่อพี่น้องหมกจ้า ได้มาสวยบักคักเลย ใส่พอดีหมกพ่อพี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งปลาเลยจ้ะ มา น้องอิ๋วก็สิหมก กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะพ่อพี่น้องจ๋า ใส่ตะไคร้ไปก่อนเลย นี่ ต่อไปก็ใส่เป็นพริกจ้ะ น้องอิ๋วตำพริก ตะไคร้ แล้วก็หอมแดง นี่จ้ะ นี่จ้ะ ปรุงรสด้วยผงนัวจ้าพ่อพี่น้อง หมกไว้ประมาณ 20 นาทีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง น้องอิ๋วจะหมกหม้อด้วยจ้ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพ่อพี่น้อง เมนูวันนี้นี่จ้ะ หามาปุ๊บก็ทำเมนูแซ่บๆ ปั๊บเลยพ่อพี่น้องจ้ะ ได้เมนูหมกปลาจ้า นี่ แซ่บๆ เลย ปลาหน้านี่มันๆ เลยจ้ะ บางตัวก็ไข่พ่อพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ อ่ะนะจ้า คลิปน้องอิ๋วก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันจ้า พี่ฟิล์มไปหามา น้องอิ๋วก็พาพี่น้องมาทำเมนูแซ่บๆ นะจ๊ะ น้องอิ๋วก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า แล้วพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า มาเด้อพ่อพี่น้องจ๋า ถือติ๊บข้าวมาเด้อจ้า